จังหวัดนนทบุรี กตตร.ไร้พรมแดนมอบชุดสูทคอมแบทให้กับทีมพยัคฆ์นนท์ณกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ณห้องประชุม ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี วันที่ 23 กรกฎาคม 2567 เมื่อเวลา 11.00 น.ดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานที่ปรึกษาของผู้บังคับการกองอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ประธานที่ปรึกษาของผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองผู้ประสานงาน พร้อมด้วยนายนิทัศน์ วงศ์บุญนาค กตตร.สภ.บางศรีเมือง คุณอาคม ทิมประเสริฐ ที่ปรึกษาของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง คุณพิชัย พิทักษ์นาราธรรม กตตร.สภ.ปักเกร็ด คุณภาวัฒน์ สุขอนันต์ที่ปรึกษาของผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง คุณอรัญญาเผือกพิพัฒน์ที่ปรึกษากตตร.สภ.บางศรีเมือง คุณสุรชัย แชร์ประเสริฐ กตตร.สภ.ปักเกร็ด คุณบุญเสริม เมี่ยนสิริ กตตร.สภ.ไปบาง พลตำรวจตรีภูบาลทับจันทร์ที่ปรึกษากตตร.สภ.บางศรีเมือง และคุณสุกฤต สวรรณงา กตตร.สภ.บางศรีเมืองเข้าร่วมพิธีมอบชุดสูทคอมแบทให้กับทีมพยัคฆ์นนท์ของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนนทบุรี โดยผู้รับมอบพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีจำนวน 12 ชุด พร้อมด้วยพันตำรวจเอกคมกฤษคำบุตร ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจโทสราวุธแสงทองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเจ้าที่ตำรวจสอบสวนสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมรับมอบ ก่อนเริ่มพิธี ทางคณะทีมงานกตตร.ไร้พรมแดนนำโดยดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ได้เข้าปรึกษาหารือพูดคุยกับ พลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนากตตร.ภายในจังหวัดนนทบุรี บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่ายสนุกสนานแบบเป็นกันเอง หลังจากเสร็จสิ้นการพูดคุยแล้ว พลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรี ได้มอบใบประกาศเกียรติบัตรให้กับทีมงานกตตร.ไร้พรมแดนจำนวน4ท่าน ต่อมา เป็นพิธีมอบชุดสูทคอมแบทให้กับทีมพยัคฆ์นนท์เป็นเสร็จสิ้นพิธี จากนั้นพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรีได้ขอขอบพระคุณทีมงานกตร.ไร้พรมแดนนำโดย ดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติที่ได้ เล็งเห็นความสำคัญของกองกำกับการสืบสวนจังหวัดนนทบุรีได้นำทีมงานมามอบชุดสูทคอมแบทให้กับทีมพยัคฆ์นนท์ ทางสถานีตำรวจภูธรนนทบุรีไม่มีอะไรจะตอบแทนต้องขอขอบพระคุณทีมงานมาณโอกาสนี้ กองสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีจะสวมใส่ชุดคอมแบท ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนในจังหวัดนนทบุรีให้มีความสุขตลอดไป ด้านดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ผู้ประสานงานกล่าวเสริมว่า วันนี้ทางกตตร.ไร้พรมแดนประกอบไปด้วยสถานีตำรวจภูธรปลายบาง สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่และสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด แต่ร่วมด้วยช่วยกัน มามอบชุดสูทคอมแบทให้กับทีมพยัคฆ์นนท์เพื่อนำไปใช้ในการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี ให้ชาวจังหวัดนนทบุรีมีแต่ความสุข ทางกตตร.ไร้พรมแดน ขอขอบคุณพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและผู้กำกับการสืบสวนจังหวัดนนทบุรี ทางกตตร.ไร้พรมแดนมุ่งมั่นพัฒนา จังหวัดนนท์และคอยดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องชาวตำรวจ จังหวัดนนทบุรีและใกล้เคียงให้ดีหากมีกิจกรรมต่างๆหรือจะให้ทางกตตร.ไร้พรมแดนช่วยเหลือสามารถติดต่อที่ผมดร.ประธานชาติผู้ประสานงาน หากช่วยเหลือได้จะรีบช่วยเหลือทันทีท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
เคลียร์อาคารพื้นที่ แล้วคราวนี้โจทย์ของเราคือมันร้อนประเทศไทยมันร้อนมาก พอต้องใส่ชุดเนี้ย ซึ่งเสื้อเนี่ย เป็นอาชญากรสำคัญนะครับ อย่าง อาจจะคลุ้มคลั่ง ซึ่งตอนนี้มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปฏิบัติการของภาคหนึ่งนั้น มันประจำการอยู่ที่อยุธยา การที่เขาจะมาช่วยเราที่นนทบุรีมันใช้เวลาหน่วยผมเนี่ยจะเป็นหน่วยที่จะเข้าไปหน่วงเวลานั้นให้จนกว่าหน่วยที่เขา support ที่
ครับได้ รับการสนับสนุน ชุดสูทคอมแบทให้กับทีมพยัคฆ์นนท์ จำนวน 12 ชุด โดยในครั้งนี้จำนวน 4 ท่านด้วยกัน ดังมีรายนามต่อไปนี้ครับ
เลยเนี่ยกองสืบของเราเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็เน้นเรื่องความปลอดภัย ครั้งแรกก็สนับสนุนเรื่องหมวกกันกระสุนไปนะฮะครั้งนี้ก็ได้รับการประสานจาก ท่านผู้กำกับ กองสืบนะโดยก็มีแนวดำริเหมือนกับสมุทรปราการนะฮะก็เลย เดิมทีไร้พรมแดนเนี่ยมีมาเมื่อ7 ปีที่แล้วก็ เราจะรวมทุกสภ. 10 สภ.จากชุดเราขาดโล่ นี่เราผู้บังคับการว่าเดี๋ยวให้ทำโครงการมาเห็นแต่ว่าเอ๋บอกใช้ประมาณสองชุดชุดหนึ่งประมาณหนัก8 กิโล
พูดคุยกันต้นๆนะครับ แล้วก็ได้ปรึกษาทางท่านผู้ว่ารองผู้ว่าแล้ว นะครับ หลังจากที่มีการ คัดเลือกนะครับ ก็หาแนวทางในการดำเนินงานต่อ นะครับ ซึ่ง ผมเองต้องบอกก่อนนะครับผม ก็รับฟังจาก ที่มันผ่านมา
ที่จะคุยตรงๆนะผมเคยนำเรียนทุกคนแล้วว่าการเป็นกตรเนี่ยเราไม่ใช่กระเป๋าตังค์ตำรวจแต่
ที่ท่านพูดมาว่าอาจจะมีการบูรณาการในการ จัดงานร่วมกันในระหว่าง ของ11โรงพักของจังหวัดนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตามโรงพักเนี่ยมีการ
ท่านประธานชาตินะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับของเรา ทางช่องทะเบียนก็ ยินดีสนับสนุน ทางโครงการอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ขอบคุณ
คือเราไม่ได้มองว่าตัวเงินว่าจะต้องมาช่วยกันเท่าไหร่หรือยังไง วัตถุประสงค์ของเราคือ
ของปากเกร็ด23ก็พยายามช่วยดูแลในส่วนที่ตำรวจของเราขาดหายไป และก็ในคณะกรรมการ
ผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะประธานที่ปรึกษา ของ ผู้บังคับการกองอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB นะครับวันนี้ได้นำคณะกตร.ไร้พรมแดนของจังหวัดนนท์ประกอบด้วยสภ.บางใหญ่สภ.บางศรีเมืองสภ.ไปบางสภ.ปากเกร็ดนะฮะเรามาทำกิจกรรมดีๆให้กับกองบังคับการตำรวจ นนทบุรีโดยเฉพาะกองบังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดนนทบุรีได้มอบเสื้อคอมแบทให้เหมือนที่ท่านผู้บังคับการนนทบุรีได้กล่าวเมื่อสักครู่แล้วนะฮะเรื่องความปลอดภัยและเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะทางกตร.ไร้พรมแดนของเราเนี่ยเราก็ได้จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกดีๆมาให้กับกองกับสืบสวนสอบสวนหรือ หน่วยปฏิบัติการพิเศษนปภ.นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีมอบ หมวกกันกระสุนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มามอบชุดคอมแบทซึ่งอันนี้มี คุณลักษณะพิเศษนะฮะดังที่รายงานไปเมื่อสักครู่และ ในอนาคตอันใกล้นี้นะจะ จัดหา เกาะนะฮะเกาะซึ่งจะเป็นเกาะนำในการปะทะเพื่อความปลอดภัยของข้าราชการตำรวจจังหวัดนนทบุรีนะซึ่งกำลังให้ทางผู้กำกับ สืบสวนสอบสวนทำแผนมาเพื่อเสนอผมจะได้นำไปประชุมใน ชมรมกตร.ไร้พรมแดนนะและก็จะจัดหาให้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานกตร.ไร้พรมแดนนะฮะที่มาร่วมกันเป็นจำนวนมากซึ่งจะเกิดนิมิตหมายที่ดีให้จังหวัดนนทบุรีของเราว่าเรากตร.ไร้พรมแดนเรารักกันไม่ทิ้งกันนะครับรู้รักสามัคคีนะครับขอบคุณครับ
สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี